สวัสดีครับ ตกปลากับ TKP นะครับ เป็นภาคต่อนะครับของ EP ที่ 92 นะครับ ตอนนี้เป็น EP ที่ 92/2 นะครับ เป็นการเพิ่มลูกปืนนะครับนำเสนอการเพิ่มลูกปืนเจ้ารอก SHIMANO NEXAVE นะครับ New NEXAVE 2021 นะครับตัวต้นแบบเนี่ยจะเป็นเจ้าเบอร์ C 3000 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกปืนที่เพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มจุดไหนบ้างนะครับสำคัญสำคัญและจุดไหนที่เพิ่มก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการถอดวิธีการประกอบนะครับ ว่าเจ้ารอกตัวนี้ภายในมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลูกปืนที่ใส่นะครับ สามารถสั่งซื้อได้กับทางร้านเราเลยนะครับ ที เค พี ฟิชชิ่ง ดอนเมืองนะครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปจบให้ฟังนะครับ SHIMANO NEXAVE ตัวนี้โมลูกปืนได้กี่ตลับนะครับเป็นวิธีใส่นะครับ ลูกปืนนะครับผมก็จะบอกเลยว่าโมได้2ตลับนะครับ ก็ตลับแรกก็คือที่ line roller นะครับ ตลับที่2ก็คือใต้ pinion gear นะครับ ตามที่ได้นำเสนอไปใน NEXAVE EP แรกแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับผมก็อันดับแรกเลยเราจะถอดแขนนะครับ spool แล้วก็ฝาเบรกออกมานะครับอันนี้รอกตัวที่ทำการเพิ่มลูกปืนให้ดูเนี่ยจะเป็นเจ้า NEXAVE C 3000 นะครับเราเห็นแล้วนะครับว่าลูกปืนเนี่ยประคองไดเกียร์เนี่ยจะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยลูกปืนนะครับที่เราจะเพิ่มก็คือใต้ pinion gear นะครับผมไขควงแฉกครับการทำงานก็จะอาจจะติดขัดนิดนึงเพราะว่ามีกล้องอยู่ข้างหน้านะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ดูนะครับ ได้ตามคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็ใช้ประแจนะครับ เบอร์ 12 นะครับ ประแจเบอร์ 12 ไขออกนะครับ นะครับ แล้วก็เอาโรเตอร์ออกมานะครับ ก็จะเจอ ลูกปืน one way นะครับ ลูกปืน one way เนี่ย ให้คลายน็อตแค่3ตัวนี้ออกมานะครับ ตัวที่1นะครับ ตัวที่2ตัวที่3คลายเฉพาะน็อตหัวโตออกมานะครับ น็อตตัวเล็กเนี่ยไม่ต้องคลายออกมานะครับ ก็ถ้าคลายออกมาเนี่ย บางทีเราดึงออกมาเนี่ย ชุดลูกปืน one way จะหลุดออกมาเลยนะครับ ตอนนี้แหละปัญหาใหญ่ของ เพื่อนนักตกปลามือใหม่ที่ต้องการ modify เลย พอมันหลุดออกมาปุ๊บ บางคนเลี้ยงไม่เป็นนะครับ ก็จะ ทำให้ ลูกปืน one way เนี่ยไม่ทำงานนะครับผมเนี่ย ถอดแค่3จุดนี้พอนะครับ อีกตัวหนึ่งเขาจะล็อกไว้เนี่ย จะทำให้ไม่หลุดนะครับ เราก็เรียงไว้นะครับว่า เราถอดตัวไหนมาบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถอดตัวกาดท้ายออกนะครับ1ตัว นะครับ ไขควงก็แนะนำให้ใช้ไขควงที่ พอดีพอดีนะครับ กับรอกนะครับ1ตัวนะครับ อันนี้เป็นกาดนะครับ แล้วก็จะมี น็อตนะครับ สีดำ1ตัว2ตัวนะครับ3ตัวนะครับ อยู่ตรงจุดนี้นะครับผม ไขออกมาเลยนะครับ นะครับ พอเราถอดออกมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ปรับตัว pinion gear นะครับ เพื่อให้ตัว จับ แกนชักเนี่ยครับ ให้ลงมาอยู่ที่ mark ตรงนี้นะครับ ให้มาชนไว้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ครีมนะครับ ครีมหนีบ ตัวประคอง แกนชักออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ดึง pinion gear ออกมานะครับ วางไว้นะครับ แล้วก็ ดึง drive gear ออกมานะครับ เราก็จะเห็นนะครับ เป็น บูชนะครับ เป็นบูช pinion gear นะครับ เอาออกมาเลย นะครับ เราก็เรียงไว้นะครับผม แล้วก็ เนี่ยครับ ตัวนี้ตัวที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ ให้เราใส่ แกนชักนะครับ เข้าไปนะครับ หรือว่า เนี่ยครับ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับให้มันมาครอบ กับตัวเดือยนี้ไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ชักนะครับเนี่ยตัวเดือยนี้นะครับ ตัวเดือยตัวนี้ นะครับให้ร่องตัวนี้นะครับมาครอบปิดเดือยไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ใส่ ไดเกียร์นะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยเฟืองของชิมาโน่เนี่ยเขาจะไม่ต้อง mark มาแล้วนะครับก็คือใส่ได้เลยเมื่อก่อนเนี่ยเฟืองชิมาโน่นะครับจะทำเป็นเฟืองวงรีแล้วก็จะมี mark มา ต้องใส่ตามลูกศรชี้นะครับถึงจะทำงานถ้าไม่ใส่ตามลูกศรหรือว่าตาม mark เนี่ย เฟืองก็จะไม่ทำงานนะครับเราก็ใส่กลับไปนะครับ ใส่ตัวประคองแกนชักนะครับใส่ให้สุดนะครับ ก็จะสุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ แหวนจะมีอยู่1แผ่น2แผ่นนะครับตามแล้วก็จะมีลูกปืนเนี่ยครับ ครอบเข้าไปนะครับ ใส่เหมือนเดิมใส่กลับนะครับ นี่ดูให้สนิทนะครับถ้าสนิทก็คือ จบนะครับแล้วก็ลองเทสดูว่ามันสะดุดตรงไหนไหมถ้าไม่สะดุดตรงไหนก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไขเข้าไปนะครับ ไข เอาพอตึงมือนะครับไม่ต้องเอาแน่นมากนะครับเอาพอตึงมือนะครับ เนี่ยถ้าไขควงพอดีนะครับน็อตทำสีมามันก็จะไม่ถลอกนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแต่ถ้าไขควงไม่พอดีเนี่ยมันจะกินเนื้อไขควงนะครับเวลาเราไขเข้าไปนะครับ เนี่ยเวลาเริ่มแน่นแล้วจับไขควงอัดเข้าไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราใส่ ลูกปืนวันเวนะครับลูกปืนวันเวถ้าหงายมาก็จะมี mark อยู่เนี่ยครับ จะมี mark อยู่ตรงนี้นะครับให้เดือยส่วนนี้นะครับให้ตรงกับ mark นะครับ ครอบเข้าไปนะครับ เนี่ยครับถ้าตรงเนี่ยมันจะเข้าสนิทพอดีนะครับผม หลังจากนั้นก็ เหมือนเดิมครับไขเข้าไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับช้าๆนะครับพวกนี้ นะครับ เทสความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ หลังจากนั้นก็พักไว้ก่อนนะครับเรายังไม่ต้องไป อะไรกับมันมากนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ดูนะครับตัวนี้จะมีแหวนนะครับ โรเตอร์1ตัวนะครับใส่ครอบไว้เลยนะครับ นะครับ เป็นตัวรองโรเตอร์ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มลูกปืนที่ line roller นะครับเดี๋ยวบูทเก็บไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่เกะกะการทำงานนะครับผม นี้เราก็เรียงไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะแน่นนิดนึงนะครับต้องให้ไขควงพอดีพอดีหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฉลับนะครับ นะครับถอดออกมาแล้วนะครับก็ เอาวางเรียงไว้นะครับ แล้วก็เปิดมาถอดดูนะครับตัวนี้นะครับ ที่ line roller เนี่ยจะเปลี่ยนลูกปืนง่ายนะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกับเจ้า เซียสหน้าเบรกท้ายนะครับ เซียสหน้า RE นะครับเบรกท้ายตัว ล่าสุดของเขานะครับเนี่ยเราก็จะใช้ลูกปืน ตัวเดียวเลยนะครับใส่เข้าไปนะครับ มีจาระบีก็ใช้จาระบีแต้มๆไปหน่อยนะครับ นี่ครับ แต้มๆให้เขาช่วยกันนะครับ กันพวกไอน้ำไอเค็มนะครับแต่ส่วนของผมเนี่ยลูกปืนที่ร้านเนี่ยจะเป็นลูกปืนแบบมีซีล นะครับเป็นซีลกันน้ำเค็มอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ roller เข้าไปนี่ครับ พอใส่ roller เข้าไปปุ๊บอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับรูข้างในก็ปล่อยมันนะครับแล้วก็ เราก็ใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับ ใส่น็อตเข้าไปเลย เวลาไขเข้าก็ ให้แน่นๆนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่แน่นเนี่ย เวลาใช้ไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวน็อตมันคลายออกนะครับพอน็อตคลายออกก็ จะทำให้ชุด line roller ตกน้ำนะครับแล้วก็ test นะครับนี่ครับ test ดูนะครับว่ามันหมุนนะครับถ้ามันหมุนก็เป็นอันใช้ได้นะครับเนี่ยหมุนปกติใช้ได้ไม่ขยับอันนี้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบนะครับ ครับแล้วก็ใส่น็อตนะครับ เบอร์12นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น น็อตสแตนเลสนะครับดูแล้วน่าจะเป็นสแตนเลสนะครับไม่ใช่ทองเหลืองนะครับแล้วก็ ไขเข้านะครับ เอาพอตึงๆมือพอนะครับแล้วก็ลองขยับดูนะครับถ้าไม่ขยับก็โอเคนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เนี่ยถ้ามีลูกปืนประคองพีเนียนเกียร์ข้างล่างก็จะลื่นนะครับลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็จะมา ใส่เจ้า นี่ครับน็อตกันคลายนะครับ ตัวแหวนเนี่ยจะเป็นตัว บังคับนะครับไม่ให้ เจ้าน็อตเบอร์12เนี่ยคลายตัวออกนะครับ นี่ครับพอถ้ามันคลายออกมันก็จะไปชนกับแหวนล็อกไว้นะครับไม่ให้มันคลายออกนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับหลังจากนั้นก็ ใส่แผ่นรองตัวขีดเสียงนะครับที่เป็นโลหะนะครับ ตัวแล้วก็ใส่ นี้หนึ่งตัวนะครับหลังจากนั้นก็ใส่สปูลนะครับ เนี่ยครับระบบคลิกเสียงทำงานปกตินะครับ นะครับ แล้วก็ ใส่กาดท้ายนะครับ จะใส่ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่ทีหลังก็ได้นะครับกาดท้ายนะครับ เรียบร้อย หมุนลื่นนะครับ เรียบร้อยครับ ลื่นปื๊ด นะครับ ครับหลังจากที่เราเพิ่มลูกปืนนะครับเจ้ารอก Next Save ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาดูว่า มันก็จะมีลูกปืนอีก2ลูกนะครับแต่ว่าอันนี้ผมนำเสนอแต่ว่าผมไม่ได้เพิ่มไปนะครับเพราะเป็นลูกปืนตรงเนี้ย เป็นลูกปืนหนอบ นะครับซึ่งหนอบสามารถเปลี่ยนหนอบแต่งได้ทำไมผมถึงไม่เพิ่มลูกปืนตรงนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนหนอบตัวนี้นะครับ ไม่มีแต่ว่าให้เป็นบูทมานะครับอันนี้ผมแกะให้ดูว่า ถ้าเพื่อนๆตกปลา จะเปลี่ยนนะครับ ใส่ลูกปืนเลยก็ได้แต่ว่า หลายคนก็คือจะใส่เป็น หนอบแต่งนะครับสั่งหนอบแต่งมาใส่ก็ถ้าใส่หนอบแต่งเขาก็จะมีลูกปืนให้2ลูกนะครับมี ตรงนี้ลูกหนึ่งนะครับตัวล่างแล้วก็ เจ้าตัวบนอีกลูกหนึ่ง อันนี้ครับเนี่ยครับ จะมี2ลูกนะครับแล้วก็จะมีแหวน บูทแหวนรองนะครับแหวนรองบูทนะครับซึ่ง เป็น standard ก็จะให้มาเป็นบูทสีขาวแบบนี้นะครับผม เวลาใส่กลับนะครับถ้าเราจะไม่ใช้ลูกปืนเราจะเป็นบูทแล้วก็ทา จระบีบางๆนะครับหมายถึงว่าเวลาเพื่อนนักตกปลา service รอกตัวเองนะครับทาจระบีนะครับ หรือหยอดน้ำมันก็ได้สักหยดหนึ่งนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับใส่ลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหวนนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับแล้วก็ จะเป็นน็อต นะครับ ครับหลังจากนั้นก็ใส่ตัวปิดนะครับ นะครับอย่างนั้นเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เปลี่ยน ลูกปืนแทนบูทนะครับ2ตำแหน่งนะครับของเจ้า NEXAVE C 3000 นะครับสัมผัสแรกเลยที่หมุนนะครับผมมีความรู้สึก ว่า มัน smooth กว่าเก่านะครับคือเนื่องด้วยว่า พอเราไปใส่ลูกปืนตรงใต้ pinion gear เนี่ยมันทำให้ มีลูกปืนตัวบนตัวล่างเนี่ยมันจะทำให้ ความ smooth หรือความแม่นยำของการหมุนเนี่ยมันจะช่วยได้ดีนะครับแล้วก็ส่วนลูกปืนที่ line roller เนี่ยที่เปลี่ยนไปนะครับมันจะทำให้เวลาสายเรียงออกนะครับหรือว่าหมุนเข้าเนี่ยมันจะทำให้ลื่นขึ้นนะครับ มันก็จะช่วยลดอาการเครียดของสายได้นะครับหรือว่าเวลา เราอัดเบรกมากๆนะครับ ถ้าเราใช้บูทเนี่ย ที่ไม่ใช่ลูกปืนเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าบูทมันติดเนี่ยสายมันจะไปกดทับเป็นรอยบาดนะครับอย่าง ลูกปืนเนี่ย ที่ใช้นะครับก็จะเป็นลูกปืนเกรดไทยส่งออกนะครับที่ผมใช้ลูกค้านะครับส่วนลูกปืน เบอร์ที่อยู่ที่ pinion gear เนี่ยเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับเป็นงานผลิต ของประเทศไทยนะครับเป็นงานผลิตของประเทศไทยแต่ว่าส่งออกไปขายต่างประเทศซึ่งบริษัทลูกปืนเนี่ยเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะครับแต่ว่าผมมาเลือกลูกปืนที่มันเป็นเกรดดีนะครับอย่างตัวที่เป็น line roller เนี่ยผมใช้แบบซีลกันน้ำนะครับแล้วก็ ตัวใต้ pinion gear ก็เช่นกันนะครับมันจะทำให้ โอกาส ที่ไอเค็มจะเข้าไปเนี่ยหรือว่า ไอน้ำที่จะเข้าไปน้อยมากนะครับแล้วก็เวลาเรา service เนี่ยก็ แงะซีลมันออกมานะครับแล้วก็ล้างปกติเหมือนกับล้างลูกปืนธรรมดาแล้วก็หยอดน้ำมันหรือจาระบีเหลวนะครับใส่จาระบีกลับไปนะครับ ตามคลิปนะครับที่ผมลงไปนะครับ ลูกปืนนะครับถ้าเพื่อนนักตกปลาสนใจสั่งซื้อนะครับก็ สั่งซื้อกับเราได้นะครับร้าน ที เค พี ฟิชชิ่ง ดอนเมืองนะครับลูกปืนจะมี2เกรดให้เลือกนะครับเป็นลูกปืนเกรดไทยส่งออกนะครับเป็นส่งออกตามโรงงานรอกเนี่ยแหละครับก็ตลับก็จะอยู่ที่90 บาทนะครับ2ตลับก็180นะครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทนะครับส่วนลูกปืน ที่เป็นเกรดสแตนเลสนะครับแบบว่ามีซีลกันน้ำช่วยด้วยนะครับก็จะอยู่ที่ตลับละ150 บาทนะครับเป็นลูกปืนเกรดมีแบรนด์นะครับ ไม่ใช่ลูกปืนจีนนะครับที่ร้านจะไม่ใช้เลยนะครับลูกปืนจีน นำเข้ามาคือโอเคครับลูกปืนจีนเกรดดีๆมีแต่ส่วนใหญ่ที่นำเข้ามาขายบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกรด ธรรมดาทั่วไปคือไม่ได้เป็นเกรดที่ดีมาก ในที่จะให้ผมประทับใจนะครับเพราะนั้นเนี่ย ผม กว่าจะเลือก ลูกปืนของยี่ห้อนี้มาใช้ได้เนี่ยก็พยายามเสาะหานะครับก็เคยโดน หลอกบ้างว่าใช่แต่พอมาใช้จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับคือลูกปืนที่ดีเนี่ย เป็นเกรดไทยส่งออกเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรงทนทาน เทียบเคียงกับเกรดมาตรฐานของรอกนะครับที่เอามาใช้นะครับเพราะนั้นเนี่ย ลูกปืนเม็ดละ50 บาท20 บาทเนี่ยตลับหนึ่งเนี่ยอันนี้มั่นใจได้เลยครับว่าเป็นเกรดจีนนำเข้านะครับแล้วก็เป็นเหล็กนะครับส่วน คำว่าสแตนเลสเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผมได้ถามกับ น้องเซลล์นะครับที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับลูกปืนเลยเขาบอกว่าพี่ลูกปืนที่เป็นสแตนเลสจริงๆเนี่ยมันไม่มีนะครับมันจะมีแต่ลูกปืนที่เป็นเหล็กเนี่ยแหละแต่ว่าเขาเอาไปชุบทำการชุบ จะเป็นไมคอนเขาเรียกเป็นไมคอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามศัพท์ของเขาแต่ว่าอันเนี้ยผมขอละเว้นไว้นะครับเอาเป็นว่า ผมเลือกใช้ลูกปืนเกรด ที่มันสมราคากับเพื่อนนักตกปลาที่จะจ่ายมาแน่นอนนะครับส่วนเพื่อนนักตกปลาที่จะสั่งรอกนะครับ และให้เพิ่มลูกปืนให้เลยผมยินดีทำให้นะครับโดยไม่เสียค่าแรงหรือว่าค่าบริการนั่นเองก็สั่งรอกกับเรา แล้วก็พร้อมลูกปืนเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนให้เลยคิดแต่ค่าลูกปืนอย่างเดียวนะครับจะไม่คิดค่าแรงนะครับผมอันนี้เป็นน้ำใจของทางร้านนะครับส่วนเพื่อนนักตกปลาที่ซื้อจากร้านอื่นมา อันเนี้ยผมจะคิดค่าบริการนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือว่า ไม่ได้สั่งซื้อจากทางร้านนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นหลักการค้าอยู่แล้วนะครับผมก็ ให้น้ำใจท่านท่านก็มีน้ำใจซื้อกับร้านผมนะครับผม 0619498239 ครับเบอร์ติดต่อร้าน ที เค พี ฟิชชิ่ง นะครับเบอร์ ID Line เช่นกันนะครับ 0619498239 นะครับผลิตภัณฑ์ทางร้านนะครับ House Band ก็ Vintage ก็ Cover นะครับ รูปไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจว่า iCloud มันเต็มหรือเปล่าเพราะว่าผมใช้ iPhone เนี่ยบางทีมันเก็บข้อมูลเนี่ยได้น้อยแต่ว่า ให้เพื่อนๆตกปลา พิมพ์ว่า Vintage ก็ Cover นะครับใน ช่อง Google เนี่ยก็จะขึ้นมานะครับหรือว่าติดต่อมาทางเราได้นะครับแล้วก็ Metal Cleaner ตัวนี้ก็ทางเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับสั่งมาเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ออกเรื่อยๆเป็นสเปรย์ทำความสะอาดเฟือง นะครับลูกปืนนะครับพวกวัสดุที่เป็นโลหะนะครับตัวนี้ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นนะครับ Metal Cleaner เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ประเทศอื่นนะครับเพราะนั้น ขอให้เพื่อนๆตกปลานะครับสนุกกับการตกปลานะครับแล้วก็ ให้สุขภาพแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับให้แข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนนะครับ วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้พบกับ EP ที่ 93 นะครับเร็วๆนี้นะครับช่วงนี้ผมก็ จะทำคลิปให้ชมบ่อยเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์สถานการณ์โควิดเนี่ยรุนแรงขึ้นเนี่ย ลูกค้ามีแต่ลูกค้าออนไลน์ก็จะเยอะนะครับก็คือสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ยเยอะเราก็มีเวลาว่างที่จะ ตอบที่จะแพ็คส่งลูกค้านะครับเพราะปกติเนี่ยถ้าสถานการณ์ปกติเนี่ยลูกค้าหน้าร้านเอ่ยนะครับลูกค้าออนไลน์เอ่ยนะครับลูกค้าส่งซ่อมลูกค้าส่งรอกส่งคันซ่อมเนี่ยจะเยอะนะครับแต่ช่วงนี้ก็จะ เพลาๆลงหน่อยแต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับพวกล้างรอก ซ่อมคันนะครับ ซ่อมรอกเนี่ยมีเรื่อยๆนะครับมีมาตลอดนี่ก็มีงานค้างอยู่ข้างหน้านะครับก็เดี๋ยวก็จะรีบจัดการให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งกลับนะครับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ